กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบว์บารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับนะวันนี้มาช่วงบ่ายๆครับพี่นะสนใจรายการใดครับพี่ติดต่อครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ครับย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะรูปภาพไม่ชัดเจนนะครับนะนี่ นะครับนะช่องทาง ไอ ดี ไลน์ครับพี่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านนะครับนายยอดการันตีส่งของจริงตรงตามปกครับพี่วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนะครับนะประมาณยี่สิบกว่ารายการเช่นเดิมครับพี่นะครับนะช่วงบ่ายๆนะครับนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่หมายเลขหนึ่งนะครับนะหมายเลขหนึ่งครับเป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับนะองค์นี้เนื้อแก่งครับนะครับเนื้อแก่งขาวนะครับนะเส้นสายขอบซุ้มมีการหดตัวย่นตัวครับ นี่เนื้อแก่งๆหลังเรียบนะครับพี่ มีรอยคราบสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับนะติดเกาะทั่วทั้งองค์เลยครับพี่นะครับเนื้อแก่งสวย นะครับเสียนกลมมนสวยๆเลยครับพี่นี่ครับ เส้นสายขอบซุ้มครับพี่มีการหดตัวนะครับนะ ขอบนี่ครับตัดคุดครูดนะครับนะนี่ครับ เนื้อหาสวยครับแก่งๆหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง นี่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ขอบข้างครับพี่ หมายเลขสองครับพี่องค์นี้หลังเป็นหลังอ่า กากหมากนะครับนะเป็นหลังกากหมากครับนี่นะครับมวลสารเม็ดข้าวสุกต่างๆครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนะ เนื้อหานี่ครับพี่นะครับนะสภาพหิ้งๆครับผิวกายภาพด้านนอกนะครับนะมีคราบฝุ่นคราบ เกาะติดเนี่ยครับพี่ เนื้อหาสวยๆนะครับวัดระฆังหมายเลขสอง
พี่โบ พี่โบ ถามหา
บอกพี่ทำงานอยู่ นี่ครับหมายเลขสอง หมายเลขสามครับ หมายเลขสามเนื้อหนึบๆนะครับนะองค์นี้ครับพี่นะครับแก่น้ำมันต่างยิ้วครับพี่ๆขอบจัดครูดนะครับนะหลังกากหมากนะครับสวยๆเลยครับพี่มวลสารเยอะๆครับ นี่ครับพี่เนื้อหาสวยๆนะครับนะมีคราบไข่ขึ้นครับ องค์นี้ฉ่ำน้ำมันต่างอิ้วนะครับเนื้อหาสวยมากครับ
พี่โบพี่โบ พี่โบบอกว่ารับสายโทรศัพท์หน่อย
อัดคลิปอยู่ บอกพี่อัดคลิปอยู่นี่ครับ เนื้อหาสวยๆนะครับ นี่หมายเลขสามครับพี่ๆตรงนี้ครับ นี่หมายเลขสามครับพี่เนื้อฉ่ำน้ำมันตั้งยิ้วเลยนะครับนะ สวยๆครับ อ่าหมายเลขสาม หมายเลขสี่หมายเลขสี่เป็นเนื้อดินนะครับนะเป็นเนื้อดินพิมพ์เล็กครับ พระนางพญาพิษณุโลก นะครับนะพระนางพญาพิษณุโลกองค์นี้พิมพ์เล็กครับพี่เนื้อหาดีนะครับนะเนื้อหาดีครับนี่ นะครับนี่มีนะครับนะร่องรอยคราบน้ำหมากครับพี่ตามซอกเนี่ยครับ เม็ดกรวดลอยๆนะครับพี่นี่ครับ พิมพ์เล็กครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กครับนางพญาพิษณุโลกนะครับนะ หมายเลขสี่ครับพี่หมายเลขสี่ ห้าร้อยบาทนะครับพี่นะห้าร้อยบาทครับ หมายเลขห้า หมายเลขห้านี่มีคราบกูบนี่ครับมีคราบกูบคราบลักดำๆนะครับพี่คราบกูบคราบลักดำๆโอ้โหดูขอบข้างครับพี่ นี่ครับ เนื้อหาเก่ามากครับพี่นะครับองค์นี้หลังเป็นหลังเรียบนะครับนะมีรอยยุบตัวย่นตัวครับ นะครับเนื้อหาเก่ามากครับพี่นะครับมีร่องรอยคราบลักเก่าด้วยนะครับนี่คราบไข นะครับต่างๆเป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มหมายเลขห้านะครับ องค์นี้ครับพี่นะครับมีสภาพแบบเก่ามากๆนะครับนะเนื้อหานี่ครับ นะครับเขียนแขนนะครับนะช่วงแขนเรียวเล็กครับพี่ นี่ครับรอยหดตัวสวยๆ หมายเลขห้าครับ อ่าหมายเลขห้าครับพี่ผ่านกันไปครับ ต่อไปหมายเลขหกครับ นี่หมายเลขหกครับพี่โอ้โหเนื้อฉ่ำมากๆครับองค์นี้ นะครับร่องรอยเกล็ดน้ำมันตั้งอิ้วครับพี่เนื้อหา นะครับเข้มๆครับพี่องค์นี้หลังเป็นหลังเรียบนะ นะครับผม หลังเป็นหลังเรียบเนื้อหาหนึบๆครับพี่เนื้อหาหนึบๆนะ นี่ครับ แขนเรียวเล็กหดย่อนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยครับองค์นี้ ข้างแน่นๆหลังเรียบแน่นๆเนื้อหนึบๆครับพี่หมายเลขหกนะครับนะองค์นี้ครับ ต่อไปหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหล่อโบราณครับพี่ๆนะครับนะเป็นเหรียญหล่อโบราณครับนี่พิมพ์ทรงห้าเหลี่ยมเป็นพุทธกวักนะครับนะพุทธกวักพิมพ์ทรงห้าเหลี่ยมครับเป็นเหรียญหล่อขนาดเล็กๆนะพี่นะนี่ครับตัดก้นช่อตะไบครับ ร่องตะไบห่างๆครับพี่เนื้อโลหะเขียวๆครับนี่ พุทธกวักหล่อห้าเหลี่ยมโบราณนะครับข้างตะไบยักหยาบเลยพี่ พุทธกวักเหรียญห้าเหลี่ยมครับห้าร้อยบาท หมายเลขเจ็ดนะครับนะหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขแปด ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่บัวเล็บช้างห้าเม็ดข้างกระหนกพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ ผิวมันๆนะครับนะผิวมันๆครับแร่ดอกมะขามรอยเยอะๆครับพี่ นะครับบัวเล็บช้างห้าเม็ดสวยคมๆนะครับนี่กำไลข้อเท้าคมๆครับ เม็ดแร่ดอกมะขามสวยฉ่ำๆครับพี่ ซุ้มกอครับพี่พิมพ์ใหญ่ข้างกระหนกครับ พิมพ์ใหญ่ข้างกระหนกนะครับสวยนะซอกแขนลึกๆครับพี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ หมายเลขแปดห้าร้อยบาทครับ หมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเหรียญสวยผิวไฟเลยนะครับนะนี่ครับเหรียญที่ระลึกอายุครบแปดรอบครับพี่เป็นพระเหรียญนาคปก นะครับหลวงปู่ทิมมิสริโกนะครับหลังยันห้าวัดละหารไร่จังหวัดระยอง นะครับเป็นปีหนึ่งแปดนะพี่นะปีหนึ่งแปดเหรียญนาคปกนะครับแปดรอบเหรียญปกแปดรอบนะครับหลวงปู่ทิม เส้นสายสวยคมเดิมมากๆครับนานๆพบเจอครับพี่ๆครับ เหรียญสวยแดงสวยเลยนะครับนะเหรียญแดงสวยวิบๆเลยครับ นาคปกแปดรอบหลวงปู่ทิมเจ็ดร้อยบาทนะครับหมายเลขเก้าครับพี่หมายเลขเก้า หมายเลขสิบ หมายเลขสิบเป็นพระเนื้อผงนะครับนะปิดตาวัดโพ นะครับเป็นปิดตาวัดโพนี้เนื้อเก่ามากนะครับพี่ดูนี่ นี่ครับ ปิดตาเนื้อผงนะครับนี่วัดโพ ที่เขาบอกว่าเป็นปิดตากระดูกผีนะพี่นะนี่ครับเนื้อสวยมากครับ นะครับนะนี่ครับหมายเลขสิบ ปิดตาวัดโพ สวยเก่ามากๆครับพี่ครับนี่นานๆพบเจอนะครับนะอีกหนึ่งองค์ครับนี่ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับหมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นเนื้อแก่งๆนะครับพี่นะเป็นเนื้อแก่งๆเลย นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเนื้อแก่งปักเลยนี่ นะครับนะมีพื้นผิวแตกลายงานะครับพี่ พื้นผิวแตกลายงาสวยๆเนื้อแก่งๆเลยครับนี่ขอบตัดครูดครูดนะครับหลังเป็นหลังเรียบครับ นะครับผมหลังเป็นหลังเรียบองค์นี้เนื้อขาวแก่งนะครับนะออก อ่า แก่ปูนเปลือกหอยเลยครับพี่ เนื้อหาสวยนะครับนะเนื้อหาพิมพ์สวยนะครับเส้นสายซุ้ม อวบอิ่มเลย นะครับเนาะนี่ครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับนะหมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบสองครับไปกันต่อหมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสองนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับพี่ นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับองค์นี้ได้มาช่วงสายๆเลย นี่ครับช่วงสายๆนะสดๆร้อนๆเลยนี่ครับ หลังเรียบเนื้อแห้ง เป็นบางขุนพรหมนะครับนะนี่ จะเป็นพิมพ์ทรงพระประธานด้วยนะพี่นะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงพระประธานเนี่ยครับมีเส้นรองนั่งนะครับพี่นะมีเส้นรองนั่งครับ พบเจอหายากครับพี่นะครับพิมพ์พระประธานนะบางขุนพรหม นะครับตอนแรกน้องมองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่นะครับเรามาส่องดูเอา นะครับมีเส้นรองนั่งนี่นะครับนะเป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับหรือพิมพ์พระแก้วนะครับพี่นะหลายๆท่านเขาก็เรียกกัน อ่านะครับนะองค์นี้ครับหมายเลขสิบสองครับ หมายเลขสิบสอง ห้าร้อยบาทนะครับเป็น อ่าพิมพ์พระประธานนะครับบางขุนพรหมห้าร้อยบาท หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสามเนื้อแก่งอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแตกลายงาสวยๆเลยนะครับนะ ขอบด้านข้างครับพี่
สี
นี่ครับหลังเป็นหลังเรียบนะครับนะเนื้อแก่งหนึบๆนะครับเนื้อแก่งหนึบๆครับพี่องค์นี้
พี่รู้นะว่าคืออะไร
พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยนะครับนี่เม็ด นะครับมวลสารพระคำแพงครับพี่บึกๆเลยนะครับนะเนื้อหาบึกๆยุคต้นๆนะนะครับพี่นะเนื้อแก่งมาก นะครับเนื้อแก่งมากครับหมายเลขสิบสาม ห้าร้อยบาทครับนี่อ่ะหลังเรียบๆนะครับพี่ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่แคปไม่ทันเนาะนี่ครับหมายเลขสิบสามครับ หมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่เป็นเนื้อดินพระคงนะครับนะเป็นพระคงลำพูน นะครับนั่งปางมารวิชัยปกโพครับ นี่ครับพี่ นะครับก็มีสภาพผ่านการใช้งานมานะครับนะเนื้อแบบฉ่ำๆหน่อย นะครับหลังก็มีลายนิ้วมือครับ นี่ เส้นสายสวยคมมากๆครับนี่ดูเม็ดดอกแร่เนี่ยพี่นะครับดอกแร่ขึ้นขึ้นเลยนะครับนะขึ้นขึ้นลอยๆนะครับตามซอกก็มีคราบกุเนี่ยครับ มีคราบกุคราบฝุ่นนะครับเดิมๆครับพี่องค์นี้ล่ำๆเลยนะ นี่ เนาะครับเนาะ
ไม่ไป
หมายเลขสิบสี่ครับพี่ๆครับหมายเลขสิบสี่นะครับนะเอาห้าร้อยบาทครับพระคงลำพูนนะครับนะเนื้อออกสีน้ำตาลเข้มๆครับพี่ครับ อ่านะครับ หมายเลขสิบห้าไปกันต่อครับพี่หมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญรูปไข่รุ่นแรกนะครับนะเหรียญรูปไข่รุ่นแรกพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ นี่เนื้อทองแดงนะครับนะ โอ้โหได้สภาพหิ้งบ้านๆเลยนะครับนะมีผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยครับพี่ นะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับนะสกลนครนี่สิทธอสร้างถวายครับปีศูนย์เจ็ดรุ่นแรก พระอาจารย์ฟั่นอาจารโล นี่ครับ เนื้อทองแดงสภาพสวยนะครับนะสภาพผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยครับพี่ๆครับ อ่า นี่นะครับหมายเลขสิบห้าครับพี่ครับ เป็นไรลูกเป็นไร ไม่เจ็บไม่เจ็บเออ เงียบ อ่า เออพ่อทำงานก่อน เราไม่เจ็บไปโอ้ไป อ่านะครับหมายเลขสิบห้านะครับ อ่า พ่อบอกว่าพ่อบอกว่าอย่าโดดพ่อบอกว่าอย่าโดดไง
เบส เบสสะดุดขาล้ม สะดุดขาตัวเอง
หมายเลขสิบหกครับพี่ไปกันต่อครับนี่พอดีเด็กล้มนะพี่นะร้องไห้ครับพี่ไปกันต่อครับเรียวๆกันเลย
ไปล้างหน้าก่อนไปล้างหน้าก่อน ล้างหน้าก่อน
นี่ครับเป็นพระรอดครับพี่องค์นี้ครับเนื้อดินพระรอดพิมพ์ใหญ่
นี่นี่อ่ะ
นะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่เนื้อดินองค์นี้สวยมากๆนะครับนี่ นี่ครับพี่มีคราบดำๆติดตามซอกนะครับนะเม็ดแร่เม็ดดอกมะขามนี่ลอยเลยพี่นะครับแดงๆนี่ครับมีคราบดำๆคราบกุครับพี่องค์นี้ครับ สวยเก่าเลยนะครับพี่นะสวยเก่าเลยนะครับเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ นะครับมายามไม่บ่ายครับพี่นะครับนะของดีๆมาแบ่งปันกันครับนี่เม็ดเบ้อเริ่มเลย นะครับนี่ เม็ดเบ้อเริ่มเลยนะครับตรงนี้ สวยงามมากๆครับ หมายเลขสิบหกครับพี่องค์นี้ครับหมายเลขสิบหก ห้าร้อยบาทหมายเลขสิบหกนะครับพี่ หมายเลขสิบเจ็ด นะครับหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบแปดเนี่ยพี่นะครับนะน้องได้มาบ้านเดียวกันเลย นะครับนี่น้องได้มาบ้านเดียวกันนะครับนี่หมายเลขสิบเจ็ดกับสิบแปด นะครับนะอีกองค์หนึ่งล้างอีกองค์หนึ่งไม่ได้ล้างนะครับนะเจ้าของเนี่ยเขาบอกกันนะครับพี่นี่เขาบอกว่าลองล้างดูนะพี่ว่าเนื้อหาจะเป็น แบบไหนนะครับพี่จะเก่ามากครับนี่ นะครับนี่เนื้อหาเก่ามากๆนะครับนะ สวยนะครับพี่องค์นี้ไม่ได้ล้างนะครับนะองค์นี้ไม่ได้ล้างหมายเลขสิบเจ็ด นะครับองค์นี้ล้างหมายเลขสิบแปดนะพี่นะเลือกดูครับ อชอบถูกใจองค์ไหนนะพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับพี่ นี่หมายเลขสิบเจ็ดนะครับพี่ พิมพ์ลึกสวยนะครับพี่นะหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ยพิมพ์ลึกสวย เนี่ยครับสีเขาจะออกเทาๆครับพี่นะครับนะองค์นี้เป็น อ่าผงสุพรรณ นี่ครับผงสุพรรณ
คิวคิวเบฟแดงเลย
นี่ครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับนะหมายเลขสิบเจ็ดครับห้าร้อยบาทครับ หมายเลขสิบแปด นี่นะครับหมายเลขสิบแปดนี่มีคราบล้างมีคราบล้างนะพี่นะมีคราบล้างเนื้อดำๆหน่อย นะครับนะ นี่ครับเนื้อเขาจะออกดำๆเลยนะพี่นะนะครับเทา
อ้าวสิงหา
ดำๆเนี่ยครับ
ครูฉลาดด้วย เด็กชาย
เนื้อดินนะครับพี่นะเนื้อดินตรงนี้มีการเช็ดมีการล้างมานะพี่นะมีการเช็ดการล้างมาครับพี่ นะครับเจ้าของแกบอกนะพี่นะแต่น้องเนี่ยนะครับก็ดูเนี่ยก็พอพอทราบๆบ้างนะพี่นะเพราะว่าพระเขาเนี่ยจะมีความแบบมันๆนะครับพี่ เนี่ยครับเอานี้อันนี้มีคราบล้างนะพี่นะคราบล้างเอาสี่ร้อยบาทพอแล้วกันนะครับพี่สี่ร้อยบาทพอแล้วกันนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปดครับ อ่ะ ต่อไปครับหมายเลขสิบเก้า นี่นะครับหมายเลขสิบเก้าพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับนะ ขอบตัดครู่สวยๆครับนี่หลังเป็นหลังกากมาครับพี่ๆนะครับเป็นริ้วเป็นรอยเป็นเส้นเนี่ยครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มเนื้อหนึบสวยครับ ศอกแขนมีรอยหดรอยย่นนะครับนะ เนื้อสวยหนึบครับนี่ เกตทะลุซุ้มเส้นบังคับพิมพ์นะพี่นะนี่เส้นบังคับพิมพ์ หลังกากหมากหมายเลขสิบเก้านะครับพี่หมายเลขสิบเก้าครับ หมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบสมเด็จนางพญานะครับนะองค์นี้ได้มาอีกหนึ่งองค์ครับพี่เป็นสมเด็จนางพญาเนื้อเทาๆครับ นะครับนะ องค์นี้เนื้อเทาๆครับพี่นะครับหลังมีร่องรอย นะครับลายนิ้วมือนี่ครับขอบข้างเป็นขอบกระด้งเลยนะพี่นะด้านหลังก็มีรอยยุบยุบยับยับครับ นี่นะครับเม็ดกวดครับ ริ้วรอยตอกตัด เนื้อหาสวยนะครับนี่มีคราบน้ำตาลน้ำตาลนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ อ่า เดี๋ยวนะพี่นะเป็นพิมพ์ ไม่สังกติก็เทวดานะพี่นะไม่มีสังกติก็เทวดาเนื้อสวยมากครับ สวยคมชัดนะครับนะ เนี่ยครับ หมายเลขยี่สิบครับพี่องค์นี้ครับ นางพญานะครับเนื้อเทาๆนะพี่นะสวยนะครับนานๆพบเจอหายากครับพี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ด พระรอดอีกหนึ่งองค์ครับพี่องค์นี้นะครับนะพระรอดอีกหนึ่งองค์ครับนี่เนื้อสภาพผ่านการใช้มานะพี่นะเนี่ยเขาบอกว่าแรกๆเนี่ยใช้อยู่นะครับแต่หลังๆเนี่ยถอดนะพี่นะถอดออกนะครับแกเป็นอ่า นักสะสมเก่าเช่นเดียวกันนะพี่นี่เส้นน้ำตกนี่นะครับเส้นสายน้ำตกเนี่ยสวยคมมากครับ นี่ครับพี่นะครับคราบเก่าติดตามซอกครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่ มวลสารเม็ดแร่ครับนี่สวยมากๆครับทั่วทั้งองค์เลยนะครับพี่ทั่วทั้งองค์เลยครับ ส่องให้ได้เห็นเนื้อพระกันนะพี่นะเพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจครับพี่ๆครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่ห้าร้อยบาท นะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ หมายเลขยี่สิบสอง นางพญาพิษณุโลก เนื้อดิน มีสภาพผ่านการใช้ก็ผิวพรรณเนื้อเปิดๆหน่อยนะครับพี่นะผิวพรรณเนื้อเปิดๆหน่อยครับ หมายเลขยี่สิบสองนี่ครับพี่นะครับคราบน้ำหมากโอ้โหนี่ครับ คราบน้ำหมากเป็นติดเป็นผลึกเป็นก้อนเลยครับพี่ ผิวเปิดๆมีสภาพผ่านการใช้มานะครับพี่นะ นี่ครับ หมายเลขยี่สิบสองครับพี่หมายเลขยี่สิบสองครับ นางพญานะครับนะ หมายเลขยี่สิบสาม องค์นี้มีคาบกู่ครับพี่นะครับนะนี่ องค์นี้มีคาบกู่ครับเป็นอกกระบอกนะครับนะเป็นอกกระบอกยกต้นๆครับ เนื้อหาครับพี่ อกกระบอกยุคต้นๆนะครับหลังเรียบเนื้อแก่งๆ
เวฟต้องอยู่เขตนี้ เวฟต้องมาเขต
นี่ครับมีคราบกุนี่ครับ
อ่า เวฟเลยเขต เวฟโดนลบส่วนพี่ไม่โดน
เนื้อสวยเก่ามีคราบกูกอติดครับพี่องค์นี้เนื้อแก่งๆเส้นสายขอบสมนี่สวยนะ นี่ครับเดิมๆบ้านๆครับพี่ หมายเลขยี่สิบสามครับห้าร้อยบาท หมายเลขยี่สิบสี่ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้ม นี่ครับหลังเรียบๆนะครับนะเนื้อหนึบๆแน่นๆครับ
เดี๋ยวจำอะไรได้แต่พี่จะไปลบ
หมายเลขยี่สิบสี่ นะครับเนื้อหนึบๆแน่นๆนะครับนี่มีคราบเกาะติดครับ เนื้อหาบึกบักมากนะครับพี่นะมีคราบกุเก่าๆก่อติดเนี่ยโอ้โห นะครับ หมายเลขยี่สิบสี่ ห้าร้อยบาทครับวัดระฆังเกตทะลุซุ้มครับ หมายเลขยี่สิบห้าครับพี่นี่มีรูปหล่อโบราณมาหนึ่งองค์นะครับพี่นะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้พิมพ์นิยมพิมพ์บีมีมือรองครับ นี่ พิมพ์บีมีมือรองสาแดงๆขึ้น โอ้ยก้นสวยๆนะครับพี่นะก้นสวยๆครับนี่ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับพี่เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับนะตามซอกนี่น้ำตาล ดำๆครับ สวยมากๆครับพี่นะครับเนื้อหา เป็นเกล็ดกระดี่แบบนี้เนื้อโลหะแบบนี้หายากนะครับนะ หลวงพ่อเงิน เจ็ดร้อยบาทนะครับพิมพ์บีครับสวยๆครับพี่ครับ อ่ะนะครับหมายเลขยี่สิบห้าครับ ครับผมวันนี้ก็มีมาแบ่งปันยี่สิบห้ารายการนะครับในช่วงบ่ายๆครับพี่นะครับติดต่อน้องโบบารมีพระเครื่องครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับนะศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด